น้องเลย
เนี่ยทำได้แล้ว
เริ่มมีอาการแล้ว เยี่ยมจงอาการ
อ่ะคิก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 อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงอีกนิด
อือฮึอือฮึอือฮึ เออกำลังนอนสบายอยู่นะลูกอืม อ่อน อ๋อตาปิดอยู่ที่โคกเขาเดี๋ยวจะให้แม่ปิดไว้ เออเฮ้อเออเฮ้อเออเฮ้อ เออเดี๋ยวสบายลูกสบาย เออเออเออ หนูทำอะไรเรากำลังนอนสบาย
เดี๋ยววันนี้น้องไปฉีดวัคซีนนะลูกนะโอ้ไม่ร้องไม่ร้อง
เออเออ้
โอ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
น้ำไม่เย็นเลยนะแต่ต้นนะ ตอนนี้เย็นไม่ได้ยังไง
เสร็จแล้วครับ
ไม่ร้อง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 ลูก
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้เขาร้องกันทำไมแต่เช้านี่เขาร้องกันทำไมนี่ เออเดี๋ยวก็มันร้องทำไมแต่เช้านู้น ยังไม่หายยังไม่หายยังไม่หายโกรธยังไม่หายโกรธ
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวอาบน้ำนะ
ลองจับแลที่มันเย็นน่ะแหละ
ได้
เสียงดีนักหนาเนี่ย เสียงดีนักหนาแล้วอาบน้ำอาบน้ำ
หนาวเหรอน้องหนาวเหรอลูกวันนี้
หนาวอีกเหรอลูกหนาวเหรอนะ ใส่อีกเหรอ
ใส่อีกสักนิดก็ได้แม่
เดี๋ยวยายเพิ่มให้เดี๋ยวยายเพิ่มให้มันเย็นลูกเดี๋ยวสักพัก
ว้าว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 
โอ้ไม่โกรธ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 หนูไม่โกรธนะลูกนะ
ไอ้ อะเช็คชี้เช็คชี้เช็คชี้อะลูก
อืมได้ได้